วันนี้นะคะ แม่ก็จะพาไปเที่ยวน้ำตกกันทีมงานเนี่ยอยากจะให้แม่ใช้เมนูสรรๆมารังสรรค์เมนูเนาะ
ไฟไม่มีค่ะทุกคน ไฟหายอีกแล้ว
ไฟมันก็ตื่นเต้นเนาะครัวใหม่ก็อย่างนี้แหละ หมูสู้ชีวิตมากค่ะ สวัสดีค่ะ มาดามเนิร์ส Channel ค่ะ วันนี้นะคะ แม่ก็จะพาไปเที่ยวน้ำตกกัน นี่
ไกลไหมคะคุณแม่น้ำตก
ตรงนี้เลยค่ะ <laughs> วันนี้นะคะเป็นเมนูน้ำตกจากสันคอ เพราะว่าทีมงานเนี่ยอยากจะให้แม่ใช้เมนูสรรๆมารังสรรค์เมนูเนาะแม่ก็เลยเลือกสันคอมาทำน้ำตกบังเอิญเป็นเมนูฉุกเฉินอีก แม่ก็เลยไปหาเนี่ยได้ได้สันคอสเต็กมาหนึ่งชิ้น ก็ไม่ได้หมักนะคะ ปกติเนี่ยเวลาเราจะทำหมูย่างมาทำน้ำตกเราจะหมักก่อนเนาะแต่วันนี้เนี่ยก็คือใช้สันคอสเต็กสดเลยไม่ได้หมัก เดี๋ยวมาดูซิว่าแม่จะทำให้มันนุ่มได้ไหม มาเริ่มจากการย่างก่อนเลยค่ะ มาเลย หมูสู้ชีวิตมากค่ะ เด้งไม่หยุดเลย ถ้าเราดูข้างๆเห็นไหมด้านบนด้านล่างมันจะสุกและเหลือตรงกลางที่มันเป็นเนื้อแดงๆอยู่ ประมาณนี้นะคะ เดี๋ยวเราจะเอาขึ้นแล้ว โอเค อ่าเลยแล้วเราก็จะมาหั่นเพื่อจะเตรียมทำน้ำตก มี
ให้อภัยความกลัวใหม่ของมาดามด้วยนะคะ
<laughs> เรามีพื้นที่กว้างขวางมากนะคะ ตอนนี้ นี
โอ้โห คุณแม่
่ เห็นไหมคะ นี่คือเนื้อของเราสดๆสวยๆนะ
หน้าอีสอีกแล้ว
อื ม แล้วเราก็จะหั่นค่ะ เวลาหั่นนะคะ เอาหั่นให้บางๆเลย เพราะเดี๋ยวเราจะใช้เวลาไม่มากในการทำให้เขาสุกเนาะ แล้วเราจะทำให้เขานุ่มด้วยการปรุงเครื่อง
นี่ก็เป็นหมูที่คุณแม่หั่นเสร็จแล้ว คุณแม่กำลังเตรียมเตาเหรอคะคุณแม่
เตรียมเตา เตาก่อน
ไฟไม่มีค่ะทุกคน ไฟหายอีกแล้ว
ไฟมันก็ตื่นเต้นเนาะครัวใหม่ก็อย่างนี้แหละ ครัวใหม่แต่ว่าเตาเก่า
ไฟมาแล้วค่ะทุกคน
โอเคโอเค โอ้ยเดินกันหนึ่งไร่กว่าๆนะคะ ตอนนี้เนี่ยเราก็ได้สันคอสเต็กที่ถูกหั่นออกมาแบบนี้แล้วนะคะ เห็นไหมคะ สีค่อนข้างแบบแรเลยทีเดียว เดี๋ยวเราก็จะ ไปจัดการปรุงน้ำตกเนาะขั้นตอนใส่น้ำเข้าไปนิดนึง ถ้าใครมีน้ำซุปก็จะดีมาก เพราะว่ามันจะได้รสหวานของน้ำนะคะ ตั้งไฟเลย เสร็จแล้วไม่ต้องรอน้ำเดือดนะคะ ใส่ หมู สันคอที่เราหั่นเมื่อกี้ลงไปเลย เร่งไฟค่ะ เราจะรวนเขาให้พอเนื้อแดงๆเนี่ยหายแดงแค่นั้นนะคะ แล้วเราจะปรุงเลย ตอนนี้สำหรับคนที่ไม่มีน้ำซุปเนาะ เราก็จะเห็นว่าน้ำจากหมูเนี่ยมันออกมาทำให้มีความหวานโดยธรรมชาติ
หวานจากเนื้อหม
ใช่
ู
หวานจากเนื้อหมู เห็นไหม สีเริ่มจะเปลี่ยนแล้ว คนให้ทั่วๆค่ะ อย่าพึ่งแบบคน อย่าคนจนแบบเนื้อมันเด้งแข็งขึ้นมานะคะ เราเอาให้เขายังนุ่มๆอยู่
ถ้าคนนานเกินมันจะไม่นุ่มใช่ไหมคะคุณแม่
ใช่ค่ะ เพราะว่าเราไม่ได้หมัก เราก็เลยจะต้องมีเทคนิคพิเศษนิดนึง โอเค เห็นนะคะ เนื้อเราเริ่มสุกแบบนี้แล้ว แล้วเราก็พอ เสร็จแล้ว ทีนี้ก็มาถึงขั้นตอนการปรุงค่ะ ปรุง ใส่น้ำปลาเข้าไปก่อนเลย อืม น้ำปลามีความเค็มค่ะ จะช่วยให้เขาเนี่ยดูดน้ำเข้าไปทำให้นุ่มยิ่งขึ้น เนาะ แล้วก็ใส่น้ำมะนาว เพิ่มรสจัดจ้าน เติมน้ำตาลนิดนึง เพื่อไม่ให้มันแหลมเกินไปนะคะ แล้วก็คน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  ขั้นตอนนี้เดี๋ยวเราจะชิมก่อน
มาดามเดินทั่วแล้วค่ะตอนนี้
เดี๋ยวแม่ค่อยจัดใหม่นะ ขั้นตอนนี้นะคะ เราชิมเพื่อให้ให้ได้รสเค็มเปรี้ยวอย่างที่เราต้องการเนาะ เสร็จแล้วเราก็จะใส่พริกกับข้าวคั่วลงไป
บอกว่าแซ่บแน่นอนดูสีก่อนค่ะ
อืม และสุดท้ายก็คือใส่ผักสด ผักสดเนี่ยมันก็จะมีเอ่อหอมแดงต้นหอมซอย แล้วก็ผักชีไปเรื่อยเนาะ แต่ว่าวันนี้ขาดหอมแดงไป ไม่เป็นไรเนาะ
แค่นี้ก็แซ่บแล้วค่ะคุณแม่
ง่ายเสมอสำหรับครัวมาดาม
แซ่บเหมือนสีเสื้อคุณแม่วันนี้เลย
<laughs> ยังยังไม่แซ่บที ยังแดงไม่สดพอนะจ๊ะ
เออ
โอเค เคลียร์ คราวนี้เราก็ตกแต่ง จัดหน้าตาให้สวยงาม นี่ อันนี้ก็เป็นเคลที่เราไปเก็บมาสดๆจากแปลงของเรานะคะ แปลงผักปลอดสารของเรา โอเค บึ๊บ
โอ้โห ไม่ง้อร้านเลยคุณแม่ ได้อารมณ์แบบไปกินที่ร้านเลย
ใช่ไหม
ใช่
นะ เราธรรมชาติสุดๆระหว่างเราทำกับข้าวก็มีรถไถนาแท็ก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 ด้วย
เรียวมากคุณแม่
อ่าเรียบร้อยค่ะ
อื
น้ำตกจานนี้ให้กี่บาทคะ
ม โอ้ยคุณแม่ถ้าไปอยู่ในร้านเนี่ย
ใช่
ร้อยกว่าบาทสองร้อย
ใช่ ใช่ไหมเออยิ่งตอน่นี้หมูแพงเนาะยิ่งไปแบบว่าเขาไปทำขายอ่ะเขาก็ต้องมีกำไรมีค่าใช้จ่ายนู่นนี่นั่นแต่ถ้าเราแบบสะดวกทำกินเองเราก็แค่ไปซื้อวัตถุดิบดีๆมานะคะแล้วก็มาทำ
ใช ใช่ค่ะ
กินเองในบ้านง่ายๆประหยัดได้ด้วยนะคะแต่ถ้าอยากได้วัตถุดิบดีๆอ่า
วัตถุ จะถามกำลังจะถามคุณแม่ว่าวัตถุดิบดีๆหาได้ที่ไหน
ร้านหมูคุณน้องสิคะ
อ่า
<laughs> อยากได้วัตถุดิบดีๆนะคะเข้าตลาดไปซื้อหมูที่ร้านแม่ได้นะคะที่ตลาดสดพิมลชัยเนาะเข้าไปมีร้านหมูตู้กระจกใหญ่ๆเข้าไปถามได้มีน้องๆคอยให้บริการอยากได้ชิ้นเนื้อส่วนไหนเอาไปทำกับข้าวอะไรก็ถามน้องๆได้นะคะแต่ถ้าอยากถ้าไม่อยากไปตลาดก็ทักแม่มาที่เพจร้านหมูคุณน้องได้อยากจะได้อะไรอยากจะถามอะไรก็ทักเข้ามาถามได้สั่งของได้มีบริการส่งค่ะถ้าเกิดว่าไม่เข้าเพจก็ไปเข้าเป็นเพื่อนกันได้ที่ Line แอดคุณน้อง Pork Shop นะคะมีโปรโมชั่นดีๆมีส่วนลดให้ประจำทุกๆเดือนเลยอย่าลืมนะคะเข้ามากดไลค์กดแชร์ Subscribe กระดิ่งกริ๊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 งให้แม่ที่ช่องมาดามเนิร์ส Channel และคอยติดตามแม่นะคะว่าครั้งต่อไปแม่จะพาไปชิมช็อปร้านไหนที่ดีร้านไหนที่เด็ดนะคะมีเมนูอะไรใหม่ๆมานำเสนอมาติดตามกันนะคะวันนี้บ๊ายบายค่ะ